อะไรอ่ะแต่มันต้องใส่
เสื้อ formal เสื้อกล้ามสีขาวรองเท้าแตะ
เออ
ขีบหนีบแตะนิ้วโป้ง
ได้
อย่างเงี้ยใส่มาได้ไม่เป็นไรครับผม
เออ
ถ้าไม่รู้ตอนกลับรองเท้าแตะจะเหลือกี่ข้างนะแต่ว่า <laughs> แต่ก็ใส่มาได้ไม่เป็นไรครับผมก็เนี่ยขีบแตะมาเลย คือผมอยากให้มันเป็นงานที่อิสระอะครับผมแต่ง
ฮะ
casual ก็ได้ครับ
ฮะ
casual ในที่นี้ของผมก็ไม่รู้มันขนาดไหนเหมือนกันวันนี้ผมก็ casual แล้วนะ ทุกคนทุกคนครับรองเท้าผ้าใบ กางเกงยีนตัวเดียวเอง
เออ
แล้วก็เสื้อลายดอก
เออ
แค่ดอกของผมมันอาจจะแบบว่าวิบวับหน่อยนิดนึง อันนี้ก็ใส่มาแบบเผื่อแบบอ๋อโอเคงานแถลงข่าวให้มัน formal นิดนึงให้มัน
ง่าย
ให้มัน formal แค่ตรงเนี้ยสิบเปอร์เซ็นต์
ๆเออ
ที่เหลือก็เป็นได้หมดเลยนี่ผมใส่แจ็คเก็ตตัวเดียวเองผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมาย
ฮะฮะฮะไม่เยอะฮะไม่เยอะ
เท่ากับพี่เลยนะ
ไม่นะไม่ไม่น่าใช่ฮะ
ไม่หรอ
ไม่เยอะแค่เรายังไม่ได้ถามราคาเท่านั้นเองฮะ
อ่า
โอเค